ยังไงอ่ะ
อ่ะสมมุติเราตั้งเวลาทำอะไรทำการบ้านใช่ไหม ลองตั้งดูทำการบ้าน อ่ะเสร็จสิ้นแล้วก็เลื่อนมารายละเอียด วันที่เอาวันนี้แล้วก็เวลาเอาเป็น สองทุ่มหก
อันนี้โครงการพี่สอนน้องตัวจริง
ใช่
ไม่ได้สอนแค่นี้นะ สอนเกมด้วยนะ
เอาลองดู ไม่ใช่ไม่เกี่ยวแล้วพอถึงเวลามันจะขึ้นมาให้ว่าแบบเราแบบต้องเตือนอะไรบ้างมันจะทำให้เราไม่ลืม แอปโน้ตก็เอาไว้จดได้
โอ
เนี่ย
้ งั้นก็แสดงว่าเวลาที่แม่อยากถามอะไรแม่ เวลาแม่จะกลับมาตอนดึกๆแต่ก็จะตั้งไว้ตอนนั้นตอน6 ทุ่มแม่ก็จะถามแม่ตอนที่แม่กลับมานั่นแหละ
นี่ไงจดได้ใช้ปากกาจดได้หมดเลย อะไรแบบนี้ ลองใช้ดูไหม G G G อย่างนี้ใช่ไหมคัดลอกทั้งหมด คัดลอกแล้วมันจะไปวางตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีปุ่มนี้ขึ้นมากดปุ๊บมันจะวางให้เลย มันจะได้ไม่ต้องมากดแบบจิ้มอย่างเงี้ย แล้วก็มาวางมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไงแล้วครูบอกปุ๊บปุ๊บกดเข้าได้เลยเรียบร้อยเลย
ไปก๊อปปี้มาอีกทีนึงนะเพราะว่าครูเขาจะชอบแบบว่าให้ส่งลิงก์มาแล้วก็เข้าก็นี้มา
ได้ไง อย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมก็ใช้ปากกาอันนี้ก็ได้จิ้ม
ไหนโชว์สิ
ไม่อยากโชว์ ไม่ค่อยสวยอ่ะ ก็ทำพอได้ แล้วมันก็จะมีแบบตกแต่ง
สอนน้องสอนน้องทำสิสอนน้องทำ
นี่เป็น short note เป็น short note สวยๆก็ได้แล้วก็ทำสมุดใหม่เลย อยากได้สีหน้าสมุดยังไงก็ได้เนี่ยปรับแต่งเองอะไรก็ได้หมดเลย ประมาณนี้แล้วก็สร้างสมุด แล้วก็จะตกแต่งเห็นไหมอันนี้ก็เป็นแบบตกแต่งน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็พิมพ์เป็นแบบข้อความอะไรลงมาก็ได้หมดเลยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
ข้อความ
สมมติจะไปแบบทำสรุปเนื้อหา อย่างนี้ใช่ไหมก็ไปเอาโน้ตมาไปสรุปไปเอาโน้ตอะไรมาก็ได้เนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมก๊อปมาอยาก ก๊อปมาดาวน์โหลด เข้า รูปภาพ เนี่ยมันก็จะมาให้อะไรเงี้ยอย่างนี้เลย ง่ายๆทำอย่างนี้มันจะดูสบายตามันจะทำให้อ่านรู้เรื่องกว่าเดิมอ่ะ